หลังจากที่รัฐบาลออกพระราชกำหนดการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว พุทธศักราช 2560 มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2560 ขณะเดียวกันก็มีข้อกังวลว่าการมีบทลงโทษที่รุนแรงและปรับเป็นเงินจำนวนมาก จะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่อาจจะมีรายได้พิเศษจากการจับกุม จนกระทั่งคสช.ได้ออกประกาศมาตรา 44 ให้เลื่อนการบังคับใช้บางมาตราออกไป 180 วัน ขณะเดียวกัน สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะต้องพิจารณาว่าควรจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติร่างพระราชกำหนดดังกล่าว ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า เมื่อการออกพระราชกำหนดมีข้อบกพร่อง สภานิติบัญญัติแห่งชาติควรจะอนุมัติพระราชกำหนดดังกล่าวหรือไม่ และเมื่อคสช.ได้ประกาศมาตรา 44 เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องของพระราชกำหนดดังกล่าว สภานิติบัญญัติแห่งชาติควรจะอนุมัติพระราชกำหนดไปพร้อมกับการอนุมัติมาตรา 44 ด้วยหรือไม่ และหากจะออกกฎหมายในเรื่องนี้อย่างถูกต้องเหมาะสม ควรจะดำเนินการในช่วง 180 วันนี้ โดยออกเป็นพระราชบัญญัติโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติเสียเอง จะถูกต้องเหมาะสมกว่าหรือไม่ เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
ตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าสนช.นี่เขาพิจารณากันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เอาละแต่ถ้าเป็นตัวอาจารย์เองแม้ว่าจะหลังจากที่สนช.เขาอภิปรายพูดจาปราศัยหรือมีมติไปแล้วเนี่ย อาจารย์เป็นสวมาเก่าแล้วก็เป็นคนร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องพระราชกำหนดเนี่ย
อืม
อาจารย์จะเห็นควรให้อนุมัติหรือไม่อนุมัติและเหตุผลอะไร
อืม ขอบอกอาจารย์อย่างตรงไปตรงมา ไม่เกรงคสช.ไม่เกรงสนช.ไม่เกรงโดยเฉพาะอาจารย์วิษณุเครืองาม
อ๋อทำไม
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันไม่เกรงไม่เกรง
อ่ะ แล้วไปเกี่ยวอะไรอะอาจารย์วิษณุก็เป็นเรื่องของ รัฐบาลเป็นเรื่องของคสช.
อาจารย์วิษณุคือมือกฎหมายที่ให้คำแนะนำทางกฎหมายใช่ไหมครับ
ใช่
เที่ยวนี้เนี่ยมันเกิดความผิดพลาดทางกฎหมายอย่างใหญ่หลวง ผมคิดว่าผมจะพูดอะไรที่มันตรงไปตรงมาก็แล้วกันจะถอนพิษใครเขาเข้าผมไม่รู้
อ่า
ประการแรกอาจารย์ถามผมว่าถ้าผมเป็นสนช.
หรือเป็นคนในสภาที่จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้
ครับ
ผมขอตอบว่าผมอนุมัติให้ไม่ได้
ไม่อนุมัติ
ไม่อนุมัติ
โอ้
ด้วยเหตุผลอะไร
ครับ
อาจารย์เมื่อกี้บอกว่าไงนะอยากจะให้ลองอภิปราย
นั่นแหละที่จะ อยากฟังเหตุผลน่ะเวลาบอกว่าไม่อนุมัตินี่มันมีเหตุผลยังไง
ต้องเล่นสำนวนท่านประธานที่เคารพด้วยไหม <laughs> ไม่ต้องนะ
<laughs> เอาให้ท่านผู้ชมกันแล้วกัน
อาจารย์มั่นใจครับ เราเนี่ยบ้านเมืองของเราเนี่ย ยึดหลักในการแบ่งแยกอำนาจออกเป็นสามส่วน
ครับ
คือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ
ครับ
ฝ่ายบริหารทำหน้าที่บริหาร ภายใต้กำหนดกฎเกณฑ์ที่ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นคนกำหนด
ครับ
ไม่ใช่ฝ่ายบริหารจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้
ครับ
ต้องทำตามฝ่ายนิติบัญญัติที่กำหนด เราจึงแยกกันว่า กฎหมายใดที่จะบังคับกับคนทั้งประเทศเนี่ยมันต้องผ่านรัฐสภา
อืม
ในขณะที่ไม่มีรัฐสภาก็ต้องให้สภานิติบัญญัติทำหน้าที่แทนรัฐสภาออกกฎหมาย
ครับ
อันนั้นคือหลักซะก่อน
อืมครับ
แต่พระราชกำหนดที่ออกมา มันออกโดยฝ่ายบริหาร
อ่า
กฎหมายเนี่ยเขาให้ข้อยกเว้นไว้
อ๋อ
ว่าเวลาถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน
อ่า
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
จะกระทบความเป็นความตายของประเทศ
ครับ
มีภัยสาธารณะมีภัยเกิดขึ้นแน่นอนถ้าไม่รีบ
ครับ เออ
มัวใช้กฎหมายแล้วออกกฎหมายก็ไม่ทัน
เออ
จะกระทบความมั่นคงจะกระทบเศรษฐกิจอย่างร้ายแรง
ครับ โอ้ถ้ามามัวอภิปรายกันสองวาระสามวาระตั้งกรรมาธิกงที่การไปไปไปมามาซัดกัน3 เดือน6 เดือน8 เดือน ไม่ทัน
ถ้าอะไรที่มันฉุกเฉินหลีกเลี่ยงไม่ได้ความเป็นความตายก็ต้องออกเป็นกฎหมายที่เรียกว่าพระราชกำหนด
อ่า
ออกโดยฝ่ายบริหารประเทศ แต่ออกแล้วพับ
ครับ
ต้องรีบเอาเข้าสภาเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของตนในการที่จะออกกฎหมายถูกไหมอาจารย์
เออ
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสภา สภาจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติสภาว่าไปเลย
อ๋อ
ถ้าสภา อนุมัติก็กลายเป็นกฎหมายที่สภาเห็นชอบเหมือนกับพระราชบัญญัติ
อ๋อ
แต่ถ้าสภาไม่อนุมัติ
อ่า
ก็แปลว่าตกไป
ไอ้ที่รัฐบาลประกาศใช้นั้น
ต้องตกไป
ตกไป
แต่ระหว่างที่ประกาศจนถึงระหว่างวันที่ตกไปเนี่ยให้ถือว่าบังคับไปบังคับใช้ไป
อ๋อ อ๋อ
แล้ว ฝ่ายนิติบัญญัติจะแก้ไขเพิ่มเติมไม่ได้ เพราะก็คุณออกไปแล้วจะมาแก้ไขเพิ่มเติมอะไรตกก็ตกไปดิร่างก็ร่างใหม่
อ๋อ อ๋อจะมาพิจารณาปรับปรุงตรงนั้นเติมตรงนี้เพิ่มตรงนั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักการ
อืม
ว่าอะไรเราใครควรจะทำ
อืม
หน้าที่อะไรเพราะอะไร
อ่าอ่าอ่า
คราวนี้
เข้าใจอ่า
พระราชกำหนดที่เกี่ยวข้องกับแรงงานที่ฮือฮากันเรื่องแรงงานต่างด้าว
ครับ
ผมเองเนี่ยตังหงิดตังหงิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันด่วนจริงหรือเปล่า
ครับ
ก็นั่งดูรายละเอียดของพระราชกำหนดทั้งหลาย ผมดูแล้วผมคิดในใจตั้งแต่ต้นว่ามันไม่ค่อยเห็นว่ามันจะด่วนอะไร ไม่เห็นเหตุผลว่าถ้าไม่ทำแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะกระทบภัยต่อร้ายแรงของประเทศภัยต่อประชาชนสาธารณะร้ายแรง ผมเรียนอาจารย์ว่าผมยังมองไม่ค่อยเห็นนัก แล้วก็มึนๆว่า ทำไมถึงเลือกใช้พระราชกำหนด
เออพออาจารย์พูดอย่างนี้ เพื่อให้มันต่อเนื่องกันเนี่ย แปลว่าอาจารย์มองไม่เห็นเลยว่ามันจำเป็นเร่งด่วน อาจารย์ลองยกตัวอย่างกฎหมายพระราชกำหนดอะไรที่เราลองเห็นว่าเฮ้ยเรื่องอย่างนี้มันใช้พระราชกำหนดได้ เร่งด่วนได้จำเป็นได้จะได้ต่อไปตรงนี้
เช่นพระราชกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการเงิน จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบทางการเงินที่เช่นลดค่าเงินเปลี่ยนค่าเปลี่ยนระบบ
โอ้
อันนี้มัวไปเข้าสภา
โอ้ โอ้โหโกลาหลแน่นอน
คนเปลี่ยนโยกย้ายเงินกันพินาศหมดเลยใช่ไหมครับ
โอ้
และกระทบไหม
กระทบ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปรับด่วน บ้านเมืองอาจจะเกิดวิกฤตเงินจะไหลเข้าไหลออกต้องเกิดไอ้นู่นไอ้นี่สมมุตินะครับ
อ่าอ่า
อย่างนี้ออกพระราชกำหนดมา แล้วก็รีบบอกสภาว่าสภาเห็นชอบไหนถ้าไม่เห็นชอบก็เลิกไปถ้าไม่เห็นชอบก็เดินต่อเป็นพระราชบัญญัติ
อ๋อ อ่า อ๋อ แต่อันนี้อาจารย์นั่งดูแล้ว อ่านดูแล้ว
ผมก็ยังเคารพนะผมอ่านดูแล้วผมรู้สึกเฉยๆว่าไม่เห็นมันเร่งด่วนอะไรแต่ว่าเราอาจจะรู้ไม่รู้ดีเท่ารัฐบาล ก็นั่งดูต่อไป
เออ
ปรากฏว่าโอ้พอหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ 23 ที่ออกพระราชกำหนด 24 25 26 จนมาถึงวันที่ 4 กรกฎาคม
ครับ
เกิดกลียุคขึ้นมาที่จากการออกพระราชกำหนดไม่ใช่กลียุคเพราะมันเกิดเหตุของมันเองแล้วพระราชกำหนดมาแก้
เออ
แต่กลายเป็นเกิดกลียุคขึ้นมา
คือยังไงครับ
ก็พระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยเล่นงานนายจ้างเล่นงานลูกจ้างด้วย
อ่า เออ
และถ้าลูกจ้างไม่มีทะเบียนไม่ได้จดทะเบียนเวลาเข้ามาเข้าเมืองไม่ถูกกฎหมาย เล่นงานทั้งลูกจ้างและนายจ้างที่รับเข้ามาก็โดน
โดนเออ
ตกลงอาจารย์ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า ประเทศไทยเนี่ยเราขาดแคลนแรงงานจริงๆ ถ้าเราไม่มีแรงงานต่างชาติเนี่ย ประเทศไทยเดินยากมาก เรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยที่แปลว่า คนสูงอายุจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแต่คนทำงานในประเทศคนไทยเองเนี่ยจะน้อยลงในสัดส่วนที่น้อยลง
ครับ
ยังไงก็ตามในอนาคตต้องใช้แรงงานต่างชาติ และแรงงานต่างชาติในอีก10 กว่าปีข้างหน้า บ้านเขาก็จะเกิดภาวะสังคมสูงวัยเขาจะต้องกลับบ้านไปเลี้ยงดูพ่อแม่เขา
โอ้
บ้านเราจะเจอปัญหามากเพราะฉะนั้นเรื่องแรงงานต่างชาติอย่าได้รังเกียจเลยนี่พูดกันอย่างตรงไปตรงมา
อ๋อ
ถ้าคิดรังเกียจคอยจะเล่นงานเขาเนี่ย ต่อไปเนี่ยประเทศไทยจะล้มทั้งยืน ถ้าพูดกันตรงๆในฐานะที่ผมศึกษาในเรื่องสังคมสูงวัยอยู่
โอ้โห โอ้
เพราะฉะนั้น
เออ
พอเห็นตรงนี้ รัฐบาลก็ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่อ
อีเขาบอกเป็นเรื่องการค้ามนุษย์เป็นเรื่องที่กดขี่แรงงานสร้างปัญหาสากล นะทั่วโลกเขารังเกียจเรื่องแบบนี้
อาจารย์ครับผมเองก็เห็นประเด็นปัญหานั้น หนึ่งเรามีการค้ามนุษย์ไหมมี
มี
สองเรามีการกดขี่แรงงานไหม
มี
มี สาม เราถูกบีบโดยสหรัฐอเมริกาเป็นหลักที่บอกว่าให้เฝ้าจับตาจับระวังประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์เทียร์ 2มีจริงไหม
จริง
มี คุณประยุทธ์กำลังจะเดินทางไปพบกับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาใช่ไหม
ใช่
ใช่ ตกลงผมเห็นปัญหานี้ แต่ถามว่ามันถึงกับด่วนที่จะต้องออกเป็นพระราชกำหนดหรือเปล่า
เออ
อันนั้นก็ต้องนั่งคิด
อืม
ไม่ใช่พอมีอย่างนี้ปั๊บกูจะออกอะไรกูก็ออก
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องนั่งคิดไม่ใช่ผมไม่พิจารณา
อ่า
พอจะเข้าใจ
อ่า
คราวนี้ปัญหาก็คือว่า พอออกแล้วมันเกิดกลียุคขึ้นมาอย่างนี้เขาก็แก้โดยออกมาตรา 44ให้มาตราโน้นมาตรานี้มาตราโน้น
เออ อ่า
ยกเว้นยังไม่ต้องไปจับกุมไม่ต้องดำเนินการ
อ่า
กี่วันนะ
อ่า6 เดือน
180 วัน
เออ
ให้เลื่อนไป180 วัน ก็มาถึงประเด็นที่อาจารย์ถามผมว่าถ้าผมเป็นสนช.ผมก็จะต้องหยิบยกประเด็นนี้ว่า ถ้าคุณเลื่อนได้180 วันเมื่อเกิดเหตุการณ์ มันแสดงว่าด่วนใช่ไหม
ใช่ มันไม่ด่วนแล้วก็มันเลื่อนไปอ่ะอาจารย์
ก็คุณเองออกพระราชกำหนดเองบอกต้องด่วนฉุกเฉิน
เชิญ
ถึงออกได้
ใช่
แต่พอออกเสร็จ
เฮ้ย
เลื่อน180 วัน ตกลงมันไม่ด่วนใช่ไหม
ไม่ด่วนนี่อาจารย์
อ้าว ถ้าไม่ด่วนเนี่ย ประเด็นที่หนึ่งจะออกพระราชกำหนด มันเป็นอำนาจของผมสนช.คุณอย่ามาอ้างนะว่าผมเนี่ยถูกพวกคุณแต่งตั้งมาแล้วผมจะต้องทำตามคุณเสมอ ผมทำตามหลักการ ในเมื่อมันไม่ด่วน มันไม่เข้าต่อข้อกฎหมาย รัฐธรรมนูญเขาแบ่งแยกอำนาจให้เป็นอำนาจผมแต่คุณดันอ้างด่วนแล้วคุณก็ไปออกเป็นพระราชกำหนด และในที่สุดคุณก็มาแก้พระราชกำหนดคุณเองด้วยมาตรา 44 แล้วมาผมก็อ่านไต่ดูแบบนี้ไม่ด่วน
ไม่ด่วนไม่ฉุกเฉิน
ถ้า ไม่ด่วนไม่ฉุกเฉิน และกลับสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นด้วยเพราะเข้าใจว่าด่วนและฉุกเฉินเลยไปออกแล้วไม่ได้รับฟังคนอื่นให้รอบคอบ ผมก็จะบอกว่า ข้อดีของการออกกฎหมายโดยสภาไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนหรือวุฒิสภาหรือเป็นชั่วคราวสภานิติบัญญัติ รัฐธรรมนูญในมาตรา 77 เนี่ยเขาระบุไว้
ครับ
ว่าจะต้องรับฟังความเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
และเอาความเห็นนั้นมาวิเคราะห์อย่างเป็นระบบถูกไหมครับ
ถูกครับ
รัฐธรรมนูญเขียนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
และในข้อเท็จจริงก็ควรจะเป็นเช่นนั้น
อืม
เพราะไม่มีใครนะครับอาจารย์บัญชัยอาจารย์ก็เคยเป็นสวผมก็เคยเป็นสวเราคนละสมัยกัน ผมก็รู้ส่วนของผม เวลาผมคิดอะไรกฎหมายผมก็คิดของผม แต่พอรับฟังไปเจอชาวบ้านโอ้โหมันมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเลยทำให้เรา กว้างขึ้นรอบคอบขึ้น ไม่งั้นก็จะกลายเป็นพระราชกำหนดแบบนี้ ที่ร่างออกไปแล้วก็คิดว่าดีที่สุดแล้วแต่คิดเอาเองว่าดีที่สุด
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยไปอ้างเอาเองและอ้างว่าด่วน ผมก็บอกว่าคุณเนี่ยมาขโมย อำนาจของผมไปทำอย่างไม่มีเหตุผลด้วย
อ่า อ่า
ถ้ามันมีเหตุผลตามกฎหมายผมก็รับได้
ครับ
แต่นี่มันไม่มีเหตุผลและก่อให้เกิดกลียุค
ครับ
และถ้าจะให้ผมในฐานะสนช.อภิปรายและโหวตเห็นด้วย เท่ากับว่า ผมก็ตบัดสัตย์ตัวผมเองเพราะว่าผมได้ปฏิญาณว่าผมจะเป็นสนช.ที่ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างสมบูรณ์
ครับ
กลายเป็นว่าผมทำไป กลัวว่าฝ่ายบริหารเขาจะเสียหน้าถ้าไปโหวตไม่รับเขาอาจจะเสียหน้า และอาจารย์ครับ ถ้าผมรับโหวตรับพระราชกำหนด
เออ
มันจะตีความยังไง
เออ
รับพระราชกำหนดที่มีอยู่
ครับ
หรือรับพระราชกำหนดบวกมาตรา
เออ
44 ที่มายกเว้น บางมาตราไม่ให้บังคับใช้ ตกลงผมจะต้องเป็นสนช.
เออ
ที่รับมาตรา 44 ด้วย เฮ้ย ผมมีอำนาจเหรอในการรับหรือไม่รับมาตรา 44
เออ
ตกลงจะให้ผมทำอะไร
เพราะว่าอาจารย์กำลังพูดน่าคิดนะ เพราะรับอนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้
ใช่
ผ่านเท่ากับว่า เป็นสนช.อนุมัติม.44 ให้เขายกเว้นไปด้วย
แล้วผม
แต่ถ้า เราไม่อนุมัติพระราชกำหนด ก็ไอ้ม.44 มันก็จะตกไป
จะตกหรือไม่ตกไม่ใช่หน้าที่เราแล้วเพราะเราดูตัวเนื้อว่ารัฐธรรมนูญให้เราพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติพระราชกำหนด
เออ เออ
ส่วนไอ้ตัวม.44 ที่มาแก้พระราชกำหนดผมไม่เกี่ยวนี่ผมไม่ได้ให้ผมอำนาจในการพิจารณา
เออ
แต่ในทางปริยายก็คือเมื่อพระราชกำหนดไม่มีแล้วม.44 ก็ไม่ต้องใช้ มันก็จบแค่นั้น
เออ
และเราก็มีเวลาอีก180วันเพราะว่าก็ม.44 ก็บอก180วันใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็มาร่างพระราชบัญญัติกันใหม่เลย
ครับ
รัฐบาลเสนอพระราชบัญญัติเข้ามาผมก็เป็นสนช.ผมก็จะไปรับฟังความเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้อง และในขณะเดียวกัน คุณจะทำอะไรเตรียมงานยังไงคุณทำกันไปคุณจะปรับให้แรงงานออกไปกลับเข้ามาใหม่อะไรใน180วันคุณทำไปเลย ผมก็จะออกกฎหมายให้เสร็จใน180วัน มันก็ใช้แทนกันได้ใช่ไหมครับ
คืออาจารย์พูดเนี่ยพูดในหลักการ รวมทั้ง เอารัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้ง
ครับ
พูดถึงการแยกอำนาจ ทางการบริหารตุลาการแต่ยุคนี้อาจารย์ ยังเป็นยุคที่ไม่ใช่ จากประชาธิปไตยจากการเลือกตั้ง
ครับ
เขาเป็นแม่น้ำห้าสายอาจารย์ จะมาบอกเฮ้ยฝ่าย รัฐบาลเขาเอา ส่วนแม่น้ำอีกสายอื่นๆไม่เอา ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ว่ามันก็จะเป็นการหักหน้าฉีกหน้า กันมากเกินไปหรือเปล่า เพราะนั้นทางที่ดีก็ต้องเห็นด้วยกับที่ประกาศแล้วในขณะเดียวกันก็เห็นด้วยกับม.44 ที่เบรกไว้6 เดือน อ้าวเขาคิดอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ได้ครับ แต่ถ้าเป็นผมผมจะเห็นด้วยกับหน้าตัวผมเองด้วย หน้าของผมก็มีคุณค่า ผมก็จะเห็นด้วยกับศักดิ์ศรีแห่งความเป็นสนช.ของตัวผมเองด้วย ที่ผมจะต้องเห็น ความเป็นมนุษย์ที่ มีส่วนได้ส่วนเสียของบ้านเมืองที่ต้องทำตามรัฐธรรมนูญ เมื่อรัฐธรรมนูญบอกให้ผมพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติพระราชกำหนดผมก็ต้องพิจารณาพระราชกำหนด ส่วนไอ้มาตรา 44 ผมไม่มีสิทธิ์จะไปอนุมัติหรือไม่อนุมัติมันน่าเกลียดมากเลยถ้าผมจะอนุมัติด้วยใช่ไหมครับ และรัฐธรรมนูญก็ดีหลักการเขาก็ไม่ได้บอกผมว่าเมื่อผมเป็นสนช.แล้ว ผมจะต้องเห็นแก่หน้ารัฐบาล เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะออกอะไรมาก็ช่างรัฐบาลแก้ใหม่ผมอนุมัติตามที่แก้ใหม่รัฐบาลไม่แก้ใหม่ผมก็ต้องอนุมัติตามที่ไม่แก้ตกลงถ้าอย่างนั้นมีผมไปทำไม ผมก็จะต้องถาม ใช่ไหมครับ
มันคิดแบบส่วนอื่นยุคอื่นอาจจะได้แต่ยุคนี้มันเป็นแม่น้ำห้าสายมันต้องไหลไปด้วยกันนะอาจารย์ อาจารย์จะมาเอาความเห็นส่วนตัวของอาจารย์เป็นตัวตั้งได้ยังไง อาจารย์ก็ต้องนึกถึงว่ารัฐบาลเนี่ยเขาทำมาอย่างนี้แล้วแล้วอยู่ๆอาจารย์มา ฟันหน้าโชะเลยเนี่ยผมว่ามันจะมากไปหรือเปล่า
ก็ไม่เป็นไร ผมบอกแล้วว่าผมจะว่าตรงไปตรงมา ส่วนถ้าที่ประชุมเขาคนอื่นเขาจะมีมติเป็นอย่างนั้น ผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ผมก็จะอภิปรายอย่างที่อาจารย์ถามว่าถ้าผมเป็นสนช.จะพูดอะไรจะอภิปรายอะไร ด้วยหลักการอย่างไร และมีข้อเสนออย่างไรผมก็มีข้อเสนอทางออกก็คือแทนที่จะไปมีมาตรา 44 ไปยกเว้นสนช.ก็ทำหน้าที่ก็ไม่อนุมัติแล้วก็ร่างกันใหม่ ก็จบ จริงๆแล้วเนี่ยอยาก จะถอดหัวโขนสนช.ออก ด้วยความรักในรัฐบาลชุดนี้ ถ้ารัฐบาลชุดนี้มีมาตรา 44 แต่ต้นในมือ เมื่อพลาดไปแล้วที่ออกพระราชกำหนด
อ๋อแปลว่าพลาดได้ทุกคนพลาดได้ใช่ไหม
ทุกคนพลาดได้
รัฐบาลก็พลาดได้
พลาดได้คุณวิษณุ
เหมือนเรื่องรถกระบะนี่ก็เคยพลาดได้
ใช่คุณวิษณุก็พลาดไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อพลาดไปแล้วผมจะออกมาตรา 44 ให้ยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชกำหนดและให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้
อ๋อ
เป็นกฎหมายเลยใช่ไหมมาตรา
ครับ
44 ต้องไปให้สนช.เขาอนุมัติไหม
ไม่ต้อง
อ่ะจบเลย นี่ออกพระราชกำหนดไม่ถูก เอามาตรา 44 มาแก้ แล้วก็ดันเอาเรื่องนี้เข้าสนช.และจะให้สนช.อนุมัติตรงไหน
อ๋อ
มาตรา 44 ด้วยไหม มันน่าเกลียดไหมอาจารย์อ้าว
เออผมเอาละฟังจากอาจารย์มาทั้งหมดในฐานะที่เคยเป็นสว
อาจารย์ว่าไง
ผมเอาข้อกฎหมายอาจารย์พูดไปหมดแล้วแต่ผมเอาจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ หลังจากพระราชกำหนดฉบับนี้ประกาศใช้แล้ว เกิดความโกลาหลดังข้อเท็จจริง อาจารย์วิษณุก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้อง หลายส่วนทั้งสภาอุดทั้งสภาหอการค้ารวมทั้งสมาคมต่างๆมาปรึกษาหารือกัน ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นปัญหาของประเทศ เป็นกระทบต่อเศรษฐกิจ แทนที่จะเป็นการป้องกันระงับรับยั้งปัญหาทางเศรษฐกิจก่อให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศ
ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน
ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน
ว่าพระราชกำหนดมีปัญหา
มีปัญหา เมื่อมันมีปัญหาด้วยเหตุผลดังกล่าวเขาก็รู้ว่าเฮ้ยใช้ต่อไปไม่ได้แล้ว เมื่อใช้ต่อไปไม่ได้โดยหลักแล้วมันก็ไม่ควรจะอนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้ ถ้าเห็นพ้องว่าใช้ได้ไอ้ม.44 มันก็ไม่ต้องออก
ถูก
เอาล่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับสนช.เจิมศักดิ์
ไม่ใช่สมมุติสนช.สมมุติ
ขออภัยที่เอ่ย นี่ก็ <laughs> นี่สมมุติผมอภิปรายในสภาก็ขออภัยที่เอ่ยนามสนช.เจิมศักดิ์ <laughs> ผม ค่อนข้างจะเห็นด้วยตรงประเด็นที่ว่า ถ้าเรา ยกเลิกพระราชกำหนดฉบับนี้แล้ว แล้วออกเป็นพระราชบัญญัติเพราะมันเหลือเวลาตั้ง6 เดือน6 เดือนนี่ออกกฎหมายนี้มันก็ทันแง่ๆอาจารย์ว่ารัฐบาลชุดนี้ทำทันอยู่แล้ว
2 เดือนก็ออกได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ แล้วก็มีการดำเนินการตามที่อาจารย์ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 77 ฟังทุกภาคส่วนฟังทั้งผู้ใช้แรงงานฟังทั้งผู้ประกอบการฟังกันแบบให้ครบถ้วนกระบวนความทั้งหมด จุดอ่อนจุดแข็งจุดบกพร่อง ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้เวลามันออกมาเป็นกฎหมาย ทุกคนยอมรับได้ทุกคนมีโอกาสเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้งต่างด้าวผู้ประกอบการมันจะไม่เกิดความโกลาหลอย่างที่เป็นนี้ เพราะนั้นทางที่ดีถ้าผมเป็นสนช.ก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับอาจารย์แล้วก็เห็นด้วยว่ามิควรอนุมัติ
อ้าวถ้างั้นประธานบอกว่าได้เวลาลงคะแนนแล้วขอเชิญสนช.วันชัยกับเจิมศักดิ์ลงคะแนนกด ไม่เห็นด้วยคือไม่อนุมัติ
เห็นด้วย <laughs> ครับ
อ้าวถ้างั้นเราพักก่อนเดี๋ยวเราไปถอนพิษอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ